ลองดูซิเดนจิ อ่ะติดอมตะไปครับหนึ่งที มาดูซิถ้าโดนทางฝั่งของเซนคู ปิ้ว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 ติดพรไหม ไม่ค่อยเห็นเนาะ เออติดติดติดโอเคอันนี้คือเห็นชัดเจนว่าติดครับอ่ะผมลองกด auto ไปแล้วกัน เสียงใครคับแชทมาตอนนี้ <laughs> อ่ะทุกคนเห็นไหมว่าทางฝั่งของเดนจินะครับโดนผลักกลับไปแล้วก็วิ่งแบบ จูดกลับมาเลยอ่ะผมขอยึดระยะให้เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวรอให้เดนจิมันวิ่งไปชนนะครับนะ อ่ะเดนจิวิ่งวิ่งวิ่งไปชนแล้วก็เซนคูผลักมา ปึ๊บปึ๊บนี่นี่นี่วิ่งเร็วสวนสวนเลยเห็นไหมโอเคนะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อ นี่นี่นี่โอเคคือถูกต้องครับถูกต้องก็คือเมื่อโดนผลักไปแนวหลังครับอ่ะมันก็สามารถติดพรสวรรค์ได้สำหรับตัวเดนจิเนาะนะครับเราเห็นว่ามันเอ่อมันวิ่งสวนมาแบบเร็วๆเลยก็คือติดพรแล้วนั่นเองนะครับผมนะนี่เนี่ยนี่เห็นไหม อ่ะมันจะเป็น buff วิ่งเร็วครับเป็น buff วิ่งเร็วกับเกาะเลือดเซนคูผลักอีกแล้วอีกอีกหน่อยอีกหน่อยผลักอีกผลักอีกเร็ว เซนคูผลักผลักผลัก เซนคูเราโดนหนักเหมือนกันนะ <laughs> ผลักนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่าโอเคนะครับมามันจะวิ่งแบบ speed มากจากปกติที่ตัวละครมันวิ่งช้าๆเนาะตัวละครมันจะวิ่งช้ามากครับแรกๆแต่พอโดนผลักมาแล้วเนี่ยมันก็จะสวนวิ่งสวนแบบเร็วมากนี่นี่นี่ปิ้วโอเค